ผมสายชนอีสานลั่นทุ่งใต้ครับ วันนี้จะพามาย้อนรอยครับจตุคามรามเทพของปักษ์ใต้ครับผม มีหลายรุ่นครับที่ว่า เขาหาเขาบูชากันครับผม ไปดูครับนี่ครับ ย้อนรอยครับจตุคามรามเทพครับผม
ไอ้นี่กับนี่กับเขาเล่นมันนี่ นะจ๊ะ
มีหลายรุ่นครับที่เขาเล่นครับ
ก็เล่น
2549 253 3สู้นะเขาเล่นอยู่
มันนี่เขาจ่าย
องค์นี้ก็น่าจะเป็นของดีครับผม มันดูยากครับ
ที่เปิดมานะ ที่เลยขอโทษ
ไปดูครับ ย้อนรอยจตุคามรามเทพครับ วันนี้ รุ่นที่ว่า พ.ศ. นานๆ แล้วครับผม รุ่นนี้ครับ ยังมีอีกหลายองค์ครับ ที่ว่าจะให้ดูครับ มันเยอะครับผม วันนี้ก็เอามาเปิดให้ดูกันใหม่อีกหนึ่งครั้งครับ จตุคามรามเทพของปักษ์ใต้ครับผม บูชาได้ทุกองค์ครับ
ของมึง มึงแก้ใหม่เล่นมา เออ นี่ 67
วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนครับ
ในรอยมันเหลือ แต่นู่น 67 ในรอยมัน
สวัสดีครับ
33 33
ครับ